เปลี่ยนน้ำมันเครื่องรอบนี้ผมหมดค่าใช้จ่ายไปเพียง 140 บาท เหตุผลก็เพราะว่าผมใช้น้ำมันเครื่องฟรี 1 ลิตรที่เขาแถมมาตลอด 4 ครั้งที่ผ่านมานะครับผม คือผมใช้ชุดน้ำมันเครื่องของ PTT 4 ลิตรแถม 1 ลิตรนะครับ เราก็เก็บ 1 ลิตรที่แถมเนี่ยเก็บไว้นะฮะจนครบ 4 ครั้งนะฮะ 4 ครั้งที่ผ่านมาเราก็ใช้บริการตามปกตินะฮะที่ Cockpit เขาจะมีน้ำมันเครื่อง PTT 4 ลิตรแถม 1 ลิตรนะฮะเป็นน้ำมันเครื่องชุดนี้นะฮะ 10W40 นะฮะเป็น Performa CNG ราคาชุดละ 990 บาทฟรีไส้กรองด้วยนะครับผม ชุดนี้จะเป็นชุดเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง 7,000 กิโลเมตรนะฮะ แต่บางคนก็ขับถึง 10,000 กิโลเมตรนะฮะ ส่วนผมก็รถมันนานแล้วเนาะ 13 ปีแล้ว เราก็ 7,000 กิโลเมตรก็มาเปลี่ยนได้เลยดีกว่า ราคาชุด 990 บาท พร้อมไส้กรองฟรีนะฮะ แล้วก็ฟรีค่าแรงด้วยนะที่ Cockpit 4 ครั้งที่ผ่านมาผมก็หมดค่าใช้จ่ายไป 990 บาทนะฮะสำหรับชุดน้ำมันเครื่องนี้ ฟรีไส้กรอง ฟรีค่าแรง น้ำมันเครื่องที่เขาแถม 1 ลิตร แล้วก็เก็บไว้นะฮะ เก็บไว้จนครบ 4 ครั้งเลยนะครับผม มาครั้งนี้ผมก็เลยนำน้ำมันเครื่อง 1 ลิตรที่เขาแถม 4 กระป๋องมาที่ศูนย์ Cockpit นะฮะ Cockpit เขาก็เปลี่ยนให้ฟรีฟรีค่าแรงนะ แล้วก็จ่ายแค่ไส้กรองน้ำมันเครื่องอย่างเดียวนะ 140 บาท ครั้งนี้ก็เลยหมดค่าใช้จ่ายไปเพียง 140 บาทนะครับผม ก็น้ำมันเครื่องแล้วก็หิ้วมาเองนะฮะ4กระป๋อง 4 ลิตรนะฟรีค่าแรงด้วยนะจ่ายแค่ไส้กรองน้ำมันเครื่องอย่างเดียวนะครับผม รอบนี้เลยประหยัดค่าใช้จ่ายไปหลายร้อยเลยนะครับผม ใครที่คิดจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะ ก็ลองมาที่ Cockpit นะครับ